สวัสดีค่ะลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เราจะพามาบอกพิกัดใหม่เดลี่โดนัทจังหวัดตากสาขากาดนั่งยองคลองย่ามค่ะ เนื่องจากตลาดที่เดิมนะคะ มีการขุดก่อสร้างวางท่อระบายน้ำค่ะ และตอนนี้นะคะร้านของเราย้ายมาอยู่ตลาดไนท์วินเทจชั่วคราวค่ะ พิกัดอยู่ฝั่งทิศใต้ค่ะ ซอยที่ 2 หรือว่าซอยไข่นกกระทาทอดนะคะ ลูกค้าสามารถเดินตรงเข้ามาได้เลย แล้วจะเจอร้านน้ำลำไยจ้าลูกค้าเดินเลยไปนิดนึงก็จะเจอร้านเราเลย ร้านของเรานะคะจะมีโดนัทแซนด์วิชบราวนี่ค่ะ มีขนมหลากหลายให้เลือกซื้อได้เลย ในราคาหลักสิบเท่านั้นนะ อันนี้นะคะทางร้านได้เอาวิธีการทำขนมเล็กๆ น้อยๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมได้รับชมเพื่อเรียกน้ำย่อยกันค่ะ และถ้าหากลูกค้าหาเราไม่เจอนะคะ สามารถติดต่อเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยค่ะ เราทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้คุณลูกค้าแล้วนะ ไว้แวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ